จากสถาบันเลสจีเนียนะครับ วันนี้น้อง
ใบปอฮะ
ใบปอครับทำอะไรเอ่ยวันนี้ใบปอ
แขนกลฮะ
แขนกลมีอะไรบ้าง present หน่อย
ก็มีที่คีบกับปืน
ที่คีบครับปืนไหนปืน <laughs> ต้องยิง <laughs> เดี๋ยวตาย อ่ะโอเค วันนี้ก็เดี๋ยวจะให้น้องเขาใช้แขนกลนะครับ หยิบกระป๋องเหล่านี้นะครับ ขึ้นไปเรียงไว้บนโต๊ะ นี่บนโต๊ะข้างบนนะครับ เรียงสูง ห้าอัน ดูซิว่าจะได้กี่อันนะครับ น่าสนใจ โอเค ลองดู โชว์เลย ใบแรก หยิบได้แล้ว วางได้ไหมดูซิ อ่ะโอเคหนึ่งอัน อันที่สอง อ่ะอ๋ออ่ะโอเค
วางเรียงกัน
เรียงเรียงข้างบนดิ
ซ้อนเอ้ย
เรียง
ร่วงอันนี้ตัดไปตัดไป
ต่อไปโอเค สาม เรียงข้างบนนะเรียงข้างบนนะ
จะได้ไหม จะได้ไหม
วางข้างบนนะได้ไหมได้กี่อันดูสิ
ไป
สองอ่ะ ต่อไป อีกอันนึงอ่ะอ่ะช่วยช่วย สาม ได้ไหมได้นิ่ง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  อ่าอันที่สามอ่าสุดท้าย นิ่ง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  มีลุ้นมีลุ้น โอเคนะครับอ่ะทีนี้
ต่อไปทำการยิงยิงกระป๋อง
ลองยิงลองยิงกระป๋องดูสิ เราตั้งเสร็จเราทำลาย ไม่ลง โอ้โหโอ้โหล้ม เอ๊ะตั้งเราทำลายทำไม โอเคนะครับขอบคุณมากน้องใบปอนะครับ
ทำการยิงนะคะ